ผมตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะผมรองรับระบบสั่งการด้วยเสียงได้ทั้งหมด 2 ภาษา สวัสดีครับผมปอฟอร์ด PATHUMTHANI นะครับผมพรุ่งนี้ผมจะส่งมอบรถตัวนี้นะผมวันนี้ก็เลยมารีวิวรถ Ford Ranger wildtrak นะครับผมตัวนี้เป็น 4x2 นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้ 10 สปีดนั่นเองนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 2,000 เทอร์โบเดี่ยวครับผม โอเค วันนี้ผมจะพาทุกท่านครับผมมาชมว่าปรับเปลี่ยนอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะผมโอเค เริ่มเลย ครับผมตัวนี้นะผม เรียกว่าเป็นตัว ที่ขายดีมากครับผมเป็น Wildtrak เนาะแล้วตัวนี้เป็นกระจกหน้าเป็นแบบลามิเนต2ชั้นนะผมมี ที่ปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัตินะผมตัวนี้ที่แต่งให้เพิ่มเติมกับลูกค้าก็จะเป็นสกู๊ปหน้าทำสีนะผมสกู๊ปหน้าทรงแคบนะผมแล้วก็ ชุด F150 นะผมสไปเดอร์นะผมตัวนี้ก็จะทำสีกระจังหน้า FORD ให้กับลูกค้าโดยเป็นสีส้มนะผมที่เพิ่มเติมก็จะเป็นในส่วนของ ไฟหน้ามัสแตงนะผมตัวนี้เป็นโคมแท้นะผมติดตั้งไฟวิ่งให้กับลูกค้านะผมตัวนี้เซ็นเซอร์หน้าเขามีให้อยู่แล้วนะผมเซ็นเซอร์หน้า4จุดพร้อม ไฟตัดหมอกแบบ LED นะผมโอเคมาในส่วนของด้านข้างนะผม ด้านข้างก็มีเพิ่มครับผมจากชุด F150 เป็นคิ้วล้อนะผมขนาด6นิ้วนะผมแล้วก็มีในส่วนของล้อแม็ก ที่เราติดตั้งเปลี่ยนให้กับลูกค้าผมเป็นแม็กขอบ 16 พร้อมยางออฟโรดให้กับลูกค้านะครับ มาในส่วนของคิ้วกันสาดนะผมมีแถมให้กับลูกค้านะพร้อมฟิล์มอะไรนี่ตัวราวหลังคาเรามีให้อยู่แล้วนะผมสำหรับรุ่น Wildtrak อันนี้ก็สามารถใช้งานได้จริงครับผมสามารถโหนขึ้นได้นะครับ มาในส่วนของ Wildtrak ตัวนี้ผมกุญแจเขาเป็นกุญแจ Smart Keyless นะผมตัวนี้สามารถปลดล็อกรถได้นะครับผมตัวนี้ ที่ฝั่งประตูนะผมโอเค สำหรับเปิดเข้ามาในรถนะผมตัวนี้ก็เป็น scuff plate นะครับผมที่มากับรถตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมสามารถปรับได้6ทิศทางนะครับผม พวงมาลัยนะครับผมเป็นแบบไฟฟ้า EPS นะครับผมแปรผันตามความเร็วนะครับตัวนี้ก็จะมีระบบ Cruise Control ให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะผมแล้วก็มี Multi Function นะครับผม เนาะไฟหน้าอัตโนมัตินะผม LED นะครับผมตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะผมแล้วก็มีหน้าจอนะครับผม SYNC 3รองรับระบบสั่งการด้วยเสียงได้ทั้งหมด 2 ภาษานะผมแถมยังมีระบบนำทาง Navigator ให้กับลูกค้านะครับผมแถมตัวนี้ยังมีระบบความปลอดภัยข้างในนะผมเป็นถุงลมนิรภัย 6 ลูกนะครับผมตัวนี้ นี่เรียกว่าระบบความปลอดภัยแล้วก็ ระบบ safety นะครับผมครบฟังก์ชันนะครับผม มาในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับของเราก็จะมีช่องไฟนะครับผม อยู่คอนโซลกลางนะครับแล้วก็มี power outlet นะครับผมตรงนี้แถมยังห้องผู้โดยสารนะครับยังสามารถพับเบาะได้นะครับพับเบาะขึ้นช่องเก็บสัมภาระอยู่ตรงนี้นะครับผมสามารถเก็บสัมภาระเวลาเราไปแคมปิ้งกันได้นะผมแล้วก็ยังมีในส่วนของ ISOFIX นะครับผมเบาะล็อกเบาะเด็กเด็กนะครับผมตัวนี้แล้วก็ยังมีในส่วนของ นี่ อุปกรณ์นะครับผมฉุกเฉินนะครับเป็นในส่วนของแม่แรงแล้วก็ พวกไขควงอะไรนะครับจะอยู่ด้านหลังนะครับผมโอเคครับเบาะเรียกว่าครบฟังก์ชัน เนาะโอเคมาในส่วนของด้านหลังกันนะครับผม สำหรับตัว sport bar ของเรานะครับผมก็จะเป็นปี 2021 นะครับผมเป็นสีดำ Piano Black นะครับผมแล้วก็มีสติ๊กเกอร์สี ส้มนะครับผมคาดออกมาครับผมที่แถมให้กับลูกค้าก็จะมีในส่วนของ ชุดครอบไฟท้ายนะผมแล้วก็ยังมีในส่วนของดาบท้ายที่ติดตั้งให้กับลูกค้าเพิ่มนะครับผม ส่วนของ Wildtrak ตัวนี้นะครับผมจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังกะระยะให้ 4 จุดนะครับผมพร้อมกล้องมองหลังตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะมีในส่วนของสติ๊กเกอร์ที่เปลี่ยนใหม่เป็นสีดำนะครับผมตัวนี้ ฝาท้ายของเขาจะเป็นแบบ Easy Lift นะครับผมน้ำหนักผ่อนแรงเบาตรงนี้ ที่ก็เบามากครับผมผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้นะครับ โอเค ข้างหน้ากัน เดี๋ยวผมจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับผมมาชมห้องเครื่องกันนะครับผมว่า มีอะไรบ้างนะผม นี่เปิดมาเป็นแบบโช้คอัพคู่หน้านะครับผมตัวนี้ดูทรงสปอร์ตสไตล์รถยุโรปนั่นเองนะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับผม 2,180 แรงม้าแรงบิด 420 นิวตันเมตร ซึ่งตัวนี้จะมาพร้อมเกียร์ 10 สปีดนะครับผมตัวนี้จะรับประกันเครื่องให้ 10 ปีหรือว่า 150,000 กิโลนะครับผมรับประกันเครื่องแล้วก็เกียร์ให้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะผมที่สนใจ Ford Promotion นะครับผมก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ 061-929-1952 ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ปอต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พรุ่งนี้เตรียมส่งมอบรถแล้ว <laughs> สวัสดีครับ